โอ้ นี่แหละ บัวมันขึ้นหมู่เดียวมันงามมันงาม
มันงามไหมหญิง
มันงามดี
มันงาม
เบิ่งเบิ่ง จังซี่แหล้ว ขนาดย่างไปย่างมา สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผมหลังจากฉีดวัคซีนแล้วพี่น้องเอ้ย ครับผม บ้านเพิ่นได้กินหมดแล้วพี่น้องเอ้ยครับ เหลือบ้านผมนี่ล่ะฝนกำลังมาครับ
อ่อนคัก
กำลังมีฝนครับ
อ่อนแห้งพี่น้อง
นี่ครับผม
นี่โอ้ย
อุ้ยกำลังแทงเข็มอยู่ก็มีพี่น้อง นี่ครับ หลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยพี่น้อง พักเป็นอาทิตย์เลยพี่น้องบ่ได้ออกไปไสเลยครับผม นี่เท่านี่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 อุ้ยนี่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  นี่กำลังแทงเข็มเนี่ย นี่ เอาเนี่ยเอาเนี่ยเห็ดสะแงะพี่น้องเห็ดสะแงะเห็ดขมบ้านเฮานี่แหละครับผม หนึ่งกระแซบ หนึ่งกระแซบ ก้อยกระแซบแกงกระแซบเด้อพี่น้อง แกงใส่กะทิกระแซบกักใส่หมูสามชั้นกระแซบเด้อพี่น้อง นี่แหละครับผม อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับผม กำลังแทงเข็มพี่น้องเอ้ยสะอ่อนครับ นี่ ครับ ไปดุดดาวยางต่อ กำลังแท่งเข็มนี่หลายครับเนาะ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เน่าแล้วผมก็จัก อุ้ยเน่าไหม นี่แม่เถ่ามันเน่าไหม เอาวะนี่ ฮะ จังสี่ไม่เอาได้ปะนี่ ก็เอา ไว้เป็นเชื่อ นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งเท่า นี่ เกิดห้าง นี่ดอกหนึ่ง มันกำลังแท่งเข็มอีกมือสองมือแกงสิพอดีเลย มันว่าตัว กำลังแท่งเข็มแบบนี้ครับ หลายอยู่แท่งเข็มหลายครับ พี่โอ้ นี่ครับ โอ้พี่เป็นเข็มอยู่เป็นเข็มอยู่ก็มี พี่ เขา พี่มาพี่มาพี่มาพี่แน่นอนอีหลีว่ะ ไอ้แล้วก็จะหาก่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเอาไปเอามาได้แกงพร้อมได้แกงพร้อม ครับ ได้แกงพร้อม เหยียบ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 มันจะเหยียบ ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับผมสำหรับการติดตามรับชมครับผมขอบคุณ เพื่อนๆขอบคุณหมู่ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับผม ที่ให้กำลังใจกันครับผม เริ่มมีติดตามมาแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับผม ช่วงนี้บ่ได้ออกไปไสพี่น้องเป็นอาทิตย์แล้วครับผม พักครับฉีดวัคซีนครับผม แขนก็ตึงๆอยู่พี่น้องแขนมันตึงๆอยู่ครับ โอ้หาตาบ่ดี ตาผู้เฒ่า ตาผู้เฒ่าบ่ดี นี่พี่น้อง นี่ มีหมูเนาะเกิดดอกอย่างมันแท่งเสียง แต่ว่านี่พี่น้องเบิ่งดอกงามก่อนอุ้ย พี่ครับพี่ครับดอกนึงครับ เอ๊ะ หยัง โอ้ นี่มักขึ้นน้ำโคตรนี่ครับเดียบมากๆเลยขึ้นน้ำโคตรนี่ แม่นว่าเฒ่า พุ่น อดเก็บภาพดีๆบ่ได้พี่น้อง อดเก็บภาพดีๆบ่ได้ครับผมย่างออกกำลัง พ้อเห็ดซะแล้ว ย่างออกกำลังพ้อเห็ดซะแล้ว จนเฒ่าพูดนะจนเฒ่าเบิ่ง นี่ โอ้ยจนเฒ่าพูดนะ จนเฒ่าเอาอยู่บ่
เอาขามัน เอาขามัน
เอาขา อันนี้บ่ได้บ่อันนี้แข็งๆอยู่นี่ ฮะ โอ้แต่เสียดายแต่ บ่เข้ามาหลายเนาะ แข็งๆอยู่นี่ ฮะ ปล่อยมันเป็นเชื้อบ่เรื่องใด ได้อยู่ ลวกจิ้มลวกจิ้มเฮาก้อยก้อย โอ้ย คนมาเข้ามาหลาย พุ่น เสียดายแฮงเด้ บ่สมกับคนเฝ้าหายาก เบิ่งปลานี่เบิ่งปลานี่ นี่ นี่ ยึบนี่ เบิ่งเฒ่านี่ นั่นดอกหนึ่งพูดดอกหนึ่ง พูดดอกหนึ่งโอ้ย พี่อีกดอกหนึ่งไหม พูดเคี้ยยังพอไหม
กลับแล้วก็พอ
สิกลับแล้วก็พอ พี่ดอกหนึ่งเท่า ตาบ่ดี ขนาดยางรอบนึงเลยนี่บ่เห็นยางกาย พ่ออีกแล้ว ย่างมือเศร้าไปรอบนึงเลยพี่น้อง พ่ออีกกลับมาอีกพ่ออีกคือเก่า ตาผู้เฒ่า ครั้งแรกเด้อครับผมเป็นเซียนเห็ดคือเพิ่นหรอกครับผม ดีใจดีใจดีใจครับ ดีใจครับ ต่อพี่น้องต่อ พี่ น้องทิมก็มี มาคู่ น้องทิมพี่น้องโอ้ จนเท้าอันนี้จนเท้า พุ่น พุ่นอันนึงพุ่น อันนี้เป็นเข็มอยู่รถอันนี้เป็นเข็มอยู่ พกไปพกไปเสียงสนเพิ่นไว้พี่น้องเสียงสนไว้ครับนี่ไว้นี่แหละ เด็ดกินมันออกนะพี่น้องเป็นเชื่อต่อไปพี่น้อง กุด แบบนี้ก็ม้วนเร็วแนวนี้ ม้วนพี่น้องเก็บม้วนนี่พี่ดอกนี่ งามแห้งงามแห้งพี่น้อง ครับ พี่ดอกนึง ทางพี่บ่ค่อยได้หาปานใดดิ บางเทีมันก็หลีอยู่น้ำหลีอยู่น้ำใบไม้ไหมยิงสินี่ นี่ ครับ ตาบ่ดีบ่ได้กินหรอกพี่น้องมันหลีดี โอ้นี่จังซี่แล้วเนาะนี่เน่าถิ่มแม่นบ่นี่บ่แม่น
เราถิ่มเฮาบ่เห็น
เน่าถิ่มเฮาบ่เห็น ฮะ ดอกนึงน่ะ
นี่ดอกนี่ นี่เดี๋ยวสิเก็บยัง ให้หมดก่อน
นี่ เบิ่งพี่น้อง ย่าง3คนเลยดิ 3-4 คน พี่ พี่ นี่ พุดดอกนี่เนี่ยพุดพุด
มันใส่ไปเกิดแล้วมันเป็นชุ่มหมดแล้ว เอาขามันไป
นี่พี่น้อง นี่อู้ยตายตาย ย่างกายย่างกายไปย่างกายกินไปซื้อๆพี่ครับ โอ้ นี่ยังสิแล้ว ย่างกายลี่ดี
นี่เด้อนี่เด้อเปิดไว้ให้
ไป <laughs> สี่คนตาดีนะ
ดอกน้อยก็มี
มึงพี่น้อง ยังจังสี่แล้วครับ ตาบ่เซียน ตาบ่เซียนย่างกายพี่น้อง เอี่ย จังสี่แล้วครับ
ดอกน้อยมันเต็มชื่อไว้เด้อหมองนี่เด้อ
โอ้ย
ชื่อไว้เด้อถึงเช้ามาเอาเด้อดอกน้อย เล่น คุณเอาหรอบอกเอา
ผมจะให้เฮ็ดเข็มอีก นี่เข็มครับ นี่เข็มมืออื่นยังสิพอดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ อันนี้เอาได้มันบ่นี่
นี่ละมาเลยนี่เห็นจักดอกเก็บเห็ดก็เราเก็บสามดอก นี่
มึง
เปิดไว้ให้ เปิดแน่ไหมล่ะ เอามือหลวดดอกหน่อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ครับ ซ้ำนี่กำลังแซ่บพี่น้องนี่นี่สิแหละ ฝนก็ย่อยมาแล้วโอ้ยกลายไปสี่คนแล้วตรงนี้
ถ้าดอกเทา
กลายไปสี่คนแล้วพี่น้อง เขาเจ้าคือเก็บดอกเก่า แบบดอกนุ่มๆนี่พี่ ผมให้เบิ่งนี่ครับกำลังขึ้นเข็มพี่น้องนี่กำลังขึ้นเข็มครับนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับนี่เบิ่งสิ เสียงสวนไว้พี่น้องเสียงสวนไว้นี่ ขึ้นเข็มเต็มเลยพี่น้อง นี่ครับนี่ เห็นบ่เห็นบ่นี่ครับ เสียงไว้ครับเสียงไว้เสียงสวนไว้ เสียงสวนไว้ ครับ
ไปหมดอื่นอีก
นี่ครับ
ไปป่าหวาห้างเทียบ อยู่นี่ก็ได้ดอกหนึ่งเด้
สองเที่ยวมาสองเที่ยวพี่น้องนี่ครับอุ้ย กำลังมาบางหัน <laughs> กำลังมาบางหัน <laughs> เตรียมอีกแล้ว มือซอกกับคู่หนึ่งอันนี้ก็กำลังได้พี่น้อง ครับ
มีกุได้หน่อยๆ
นี่ครับมายายโกะคือเก่าเลยพี่น้อง
<laughs>
มื้อนี้อยู่ป่าเห็ดพี่น้อง หลังจากฉีดวัคซีนครับผมก็พักอยู่เป็นอาทิตย์หนึ่งเพิ่นว่าให้พักจักอาทิตย์หนึ่งครับจะค่อย ออกหากินคือเก่าพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับผม เห็ดสะแงะครับเห็ดขมบ้านเฮานี่แหละครับผมป่ายูคาพี่น้อง อัน ฝนบ้านผมมันกำลังมีครับบ้านอื่นเพิ่นได้กินหมดแล้วล่ะเหลือแต่บ้านผมกำลังแท่งเข็มพี่น้องแท่งเข็มซ้ำนี่แหละครับกำลังแท่งเข็มหลายอยู่พี่น้อง น้ำหองครับผมแท่งเข็มหลายเน่าก็หลายครับผม พอได้กินแต่แรกไว้หาก้อยพี่น้อง ผมเอามุ้งไปลงหนองไว้มื้อแลงยังสิไปยามครับผม 7 มื้อพี่น้องคิดฮอดครับผม ขอบคุณพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ครับผมทุกๆคอมเมนต์ดีๆครับพี่น้องครับผม แล้วก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ